ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
No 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 no
นี่ยิ่งกว่าเลื้อยอีกนะนี่
뿌 no here.
คือแบบจริงๆ
น่ารัก
มันทำไม่ได้
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนหันนิดนึงฮะดูนะครับดูนะครับ
เออนี่แหละ
มันคือตัวตน
เออเอาใหม่เอาใหม่แป๊บนึงเวทแป๊บอ่ะถือแก้วด้วย เออ เหมือน
เติมโปรตีนนิดนึงเติมโปรตีนนิดนึง
เติมมาเติมเบ๊กเอาเพลงหน่อย
ขายของสิครับพอเลื้อยไปแล้วยัง
เจ๊นี่ฉี่ผม <laughs> หยอกหยอก
อ่า
ไม่น่าเชื่อเจ๊กับลูกเจ็ดแล้วนะ
สองไหม
ใส่ซ่าสดชื่น
อ๋อ เจ็ดนี่คือ
อร่อยมากค่ะ
สามี
เออเกินครับ
เพื่อนๆคะรสรวมรสเนี่ยขายดีมากเลยนะคะ
อ้าว
รวมทุกรสชาติเลยค่ะ5รสขายดีมากตอนนี้เพื่อนๆลองได้นะคะเซ็ตทดลองได้นะคะ
อย่าลืมไปฝึกกันนะเพื่อน ดันคางขึ้นปุ๊บ
โอ้มันยากมันยาก
ปั๊บ
ท่าอื่นไหมจะมีท่าที่แบบง่ายกว่านี้มีไหม
มันยาก
มีท่าที่แบบ easy easy listening อ่ะ
약간 좀 더 쉬운 거 있는지 한번 가르쳐
เออ
댄스요?
네.
아, 댄스 잠깐만 지금. 뭐가 있지?
อ่ะไม่ต้องคิดมากสอนหน่อย
เออ
ยืดยืดเส้นยืดเส้นกามิน stretching
스트레칭.
Yes โอเค
어
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเขาเอาแรงมาจากไหนวะ
โอ้ยแรงเขาเยอะนะข้างหน้า
เอาแค่นี้เหรอ
ข้างหน้าล่ะ
예?
อ่า
ยืดเส้นแขนข้างหน้ากามินอย่างนี้ You dance and teach us dance together. You your dancer.
Yeah. Yeah.
Okay.
Yeah.
อืม
지금 teaching 해달라는 거예요?
Yes.
<laughs> 뭐 하지? 잠깐만.
เดี๋ยวขอนึกก่อนนะคะ คิดไม่ออกว่าจะสอนอะไร
아, 갑자기 아무 생각이 안 나요. 좀 시간을 좀 주세요. 잠깐만.
เดี๋ยวขอเวลาแป๊บ
ก็อยู่เพลงมันหนึ่งมึงลุกมาเลย ขอร้อง
ไป
ดุกดิกอยู่หลังกล้อง
ดูตากล้องผม
Are you dancer นะ you
คุณดูตากล้องผม
댄스, 댄스.
กาเมนชิดซ้าย โปชิดขวา ผมสู้ไม่ได้ นี่คือ number one แห่งคูบอล ขอเลี้ยงอย่าทำให้กูเสียหน้า เออ
예! 오!
เออว้าวเอ้ยเอ้ยเอ้ยพอแล้วพอแล้วอีกเดียว เอาเก็บไว้วันละนิดเก็บไว้วันละนิด
เก่งมาก
와
เออ เออ
เลย
นี่สุดยอดสุดยอดให้คุยก่อนขอไปอ่านคอมเมนต์ก่อนอยากเห็นเออ
ส่วนมา
ตีนมาหรือเปล่าเนี่ย
เออคือ
ใช่ครับผมกินไปแบบ 5 วิตามินรวมครับ
กิน
อันนี้นะครับเล่นใสนะครับ
เฮ้ย แน่ใจว่าโปรตีนหรือน้ำอะไร
อันนี้กินรสชาตินี้ค่ะ
เออ
กดติดตามซื้อเยอะๆนะคะอย่าลืมใจตัวใจตั้งด้วยนะคะ
อันนี้เป็นโปรตีนอะไรครับกามิน เป็นโปรตีน what โปรตีน
โปรตีน nut brand name nut โปรตีนพืช100%มีพืช15ชนิด มีฮาโลชายูสุอาไซเบอรี่เมลอนองุ่นแอปเปิล
ว้าว
อะไรมาอะไรทุ่งโลชาไม่แม่งขาวทานง่ายพกสะดวก
อีกแป๊บเดียวพูดไทยคล่องเลยนะพี่เนาะ
ใช่ครับ สดซ่าไหมซ่าไหม
หนึ่งสองมิตร
อ๋อ
โปรตีนสูงถึง26กรัม 111แคลอรี่111แคลอรี่
นี่คือที่เขากำลังพูดอยู่เหรอ
very small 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 wow ไม่มีไขมันและ no sugar
ใส่ซ่าไหม
ง่ายๆคือให้เพื่อนๆเข้าใจคือมี 5 สูตรแล้วก็อร่อยทุกสูตรนะครับผมมี 5 รสชาตินะครับ อย่างกระแป๋งรวมผมจะหาให้ดู
อืม
เดี๋ยวเราคดีเข้ามาเดี๋ยวเราจะลองชงให้ดูนะครับว่าใส่ซ่าแบบไหนนะครับหอมหรือเปล่านะ ขอแก้วนิดนึง
นี่ผมให้เหยือกเลยพี่
น้องแน็กตอนเนี้ยถึงคิวพี่อ้ำละ เพื่อนๆบอกว่าอยากเห็นพี่อ้ำเต้น
ตายแล้ว
อดทนพี่ผมผ่านมันมาหลายรอบแล้ว วันนี้ตาพี่เออ
แกมิน you have to teach
ที่
teach
พี่อ้ำ dance
โอเค wait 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 wait
แก้วแก้ว
Teaching.
ขอแก้ว
Teaching what teaching?
Teaching dancing.
Easy easy
뭐가 있지? 잠깐만.
กะละมังแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวเขาขอคิดแป๊บหนึ่ง
잠깐 만 잠깐만 Easy.
แบบง่ายๆ ถ้าเต้นง่ายๆ ขอคิดแป๊บหนึ่ง
유명한 강남 스타일 알려드릴게요. 강남 스타일.
เดี๋ยวสอนกังนัม
โคตรยากเลยอันนั้นอ่ะ
오케이.
ถ้าซักผ้า เราเติมโปรตีนกันนะคะ
응.
ที่ฝากถือหน่อย
근데 이거 애기들도 좋아할 맛이에요. 애기들이 먹어도 좋을 것 같아요.
เป็นรสชาติที่เด็กๆก็น่าจะชอบนะคะ
ใช่
กินได้จริงๆเนี่ยกินได้ตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับพี่อ้ำ
ก็ตั้งแต่10กว่าขวบขึ้นไปได้เลยครับ
ก็คือจริงๆใครที่เริ่มดูแลตัวเองและใครที่เริ่มออกกำลังกายและอยากแบบว่าได้ตัวเสริมที่มันดีนะ ก็ต้องลองไปทดลองกันดู
ก็คือเราอยากให้อร่อยแล้วก็ท่านได้ครบทุกอย่างมีทั้งวิตามินด้วยนะครับหนึ่งซองใสซ่าสดชื่น แล้วก็ทานได้ทุกมื้อด้วย
Gift.
ที่เปรต
โป้อย่าเพิ่งผมกินเอง
อามินให้พี่
No no
หอมมากเลยนะถึงนี่เลย
หอม
มันจะมีฟองเห็นไหมฟองติดอยู่ที่ปาก
เพื่อนๆมันจะเหมือนโซดาแบบนิดๆอะเหมือนเรากินอะไร
โซดาโซดา yeah.
คือผมบอกให้เลยว่าถ้าใครที่ชอบน้ำที่เป็นกลิ่นองุ่นแนวเนี้ยผมบอกว่าคุณชอบมากแน่นอนเพราะอร่อย กินทั้งวันเลยทำไงเนี่ยพี่
เราไปทานกับแบบบางทีเราทานส้มตำใช่ไหมทานอาหารอะไรเงี้ยบางทีเราทานกับเครื่องอาหารในแต่ละมื้อได้ไม่ต้องรู้สึกว่าจะต้องมาทานเชคอะไรพวกนี้เลย
อร่อยเลย ยิ่งถ้าแบบใส่น้ำแข็งหรือว่าไปแช่ตู้เย็นไว้นี่อร่อยมากแน่นอนเลยนะครับผม
แม็กโชว์หน้ากล้องไปแล้ว
โชว์ไงพี่
ไอ้ไม่เห็นสี
อร่อยอร่อย
มันจะมีฟองนิดๆใช่ไหมครับ
เดี๋ยวอลิฟขออนุญาตนะคนบอกให้เต้นเยอะเดี๋ยวเก็บไว้วันละนิดเก็บไว้วันละ1 นาที
มีฟองซ่าๆใช่ไหมฟองซ่า
ฟองซ่า
탄산
탄산
ๆท่านซัน
탄산 있는지
Yes.
ที่ผมเพิ่งกินไปนะครับเป็นรสองุ่น
อันนี้รวม ถ้าเกิดบางทีอยากทานแบบเลือกไม่ถูกก็อันนี้รวมเลย
อย่างวันเนี้ยถ้าใครที่รู้สึกว่าอยากยังไม่เคยกินหลายรสชาติคืออยากลองในกึ่งกล่องหลายรสชาติก่อนก็คือสามารถซื้อแบบนี้ไปได้ก่อนเลยนะครับ เป็นแบบรวม 5 รสชาติ เพราะว่าหลายคนอยากลองไงว่าแบบไหนแบบไหนดีแล้วเดี๋ยวคุณค่อยสั่งตามแบบว่าเป็นอันเดียวอันเดียวที่คุณชอบกันได้ นี่เลยนะครับผม
กดได้เลยนะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็จะมีคูปองอีกใช่ไหมครับ
หนึ่ง
แล้วก็
หนึ่งกล่องรวมรสตอนนี้ตะกร้ากำลังฮอตมาก อันนี้เกิน1,000ตะกร้าไปแล้วนะคะ
ว้าว ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับ วันนี้ที่ลองซื้อไปอุดหนุนลองกินกันดู
เราจะมีโปรยกลังใช่ไหมครับซึ่งโปรยกลังเราก็จะมีผ้าห่มกับปลอกหมอนให้เราให้ดูอีกทีหนึ่ง
ได้
ตะกายงนางได้ผ้าห่มด้วยนะคะ
อะไรนะ
อะไรนะ
ฮะ
อ่ะ
ผ้าห่มปลอกหมอนนี่นะครับ
นี่อาหารหลังโชว์เลย 10 black
เมื่อกี้เพื่อนๆถามว่าคนท้องกับสตรีมีครรภ์กินได้ไหมคะ
ถ้าคนท้องกับสตรีมีครรภ์ยังไม่อยากให้ทานครับปรึกษาแพทย์ดีกว่า
คือแนะนำว่าถ้าแบบถ้าสมมุติใครที่ท้องสตรีมีครรภ์ก็คนเดียวกันไม่ใช่เหรอพี่
ใช่เออน้องกับสตรีมีครรภ์
ก็คือใครที่มีบุตรอยู่ก็แบบว่าอาจจะยังไม่แนะนำละกันเอาเป็นว่าสำหรับใครที่แบบว่าชอบออกกำลังกายรักสุขภาพอะไรเงี้ยก็ลองกินกันได้ดู
นี่นะครับ
เหนื่อยต่อ กูก็เหมือนซูเปอร์แมนอยู่อะเนี่ย
ในหนึ่งซองเนี่ยคุ้มค่าแน่นอน
เฮ้ย
เพราะว่าเราใส่มา
please please
หลายอย่างนะครับ แล้วก็ในวันนี้ก็ต้องบอกว่าเราก็จะมีปลอกหมอนข้างเป็นซูเปอร์แมนครับ
เฮ้ย wait a minute รอหน่อยรอหน่อย
จะห่อทำเองครับ เราอุ้มนางเอกไหมนางเอกสมมติว่าเราอุ้มเหาะ แน็ก
ให้ you test ปีกดิ test ปีก I ดิเพิ่ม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  for Charlie ว้าวปีกหลุดเนี่ยเอ้ยฮ่าเหนื่อยว่ะ
ลองให้เขาบินบ้างดีกว่า
ได้ you เป็น super girl
you เป็นซูเปอร์อะไรวะ
Strong girl super girl
What? มีเจอ저예요
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวกลับหัวแล้วกลับหัวพักกลับหัว
เฮ้ยพี่อาร์มอย่าเพิ่งเครียดพี่
ดีไหม
ดีมาก
ไหม
เนื้อผ้าเนี่ยผมจะบอกให้ว่าดีจริงๆ เพื่อนๆลองดูเนื้อผ้า แข็งแรงทนทานห่มเป็นปีก็ไม่ขาด
ปลอกหมอนด้วยนี่นะครับปลอกหมอนซึ่งบอกว่าในเซตเนี้ยเรายังอยู่ที่เซตอะไรนะครับ
เซตใช่เซต50กล่องยกลังค่ะ ได้ทั้งปลอกหมอนแล้วก็ผ้าห่มใช่ค่ะ
ได้ทั้ง
มีผ้าห่ม
แล้วก็ผ้าห่มด้วยนะคะ
อันนี้ดีต่อร่างกายเราดีต่อใจด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ชอบไหม you สวยไหม
สวย
โอ้โหอย่าไปถามเรื่องนี้ครับพี่
สวย
สวย
ลองถามมาดิปีที่แล้วสวยไหม
ปีที่แล้วสวยไหม
ภาษาอะไรก็ได้พี่ที่ไม่ใช่ภาษาไทย
ฮะ
ฟังไทยไม่ได้พี่
อ๋อ <laughs> you beautiful last year last year you beautiful
Last year you beautiful
Last year beautiful
Last year?
Last year you beautiful.
Yes, every day.
เนี่ยเห็นไหมพี่เขาเป็นคนแบบเนี้ย
Every day. Next year you beautiful.
ใครอ่ะ
Yes.
Yeah.
เนี่ย next year last year you beautiful.
Yes.
เนี่ยเป็นคนแบบเนี้ย
เหมือนใคร
Yesterday ล่ะ
Yesterday you beautiful.
Yeah.
ก็คือสวยทุกวัน
อ้าวพี่อ้ำคะ
อ่านี่นี่
เรียกเราแล้วค่ะ
ว้าว
ไม่มีใคร
นี่ของแท้ของแท้
เต้นเลยอ่ะ
ตายแล้ว
นี่ไม่ง่ายนะเนี่ยไอ้ท่าเนี้ยไอเนี่ยไม่ง่ายนะเนี่ยเป็นไงเป็นไงเต้นผิวดังพาลัม
ผิวมาก
바람
เต้นผิวดังพาลัม
바람
อารามแปลว่าอะไร
ลม สายลม
아, 바람처럼. 바람.
เนี่ย
ช่วง dance นะครับ
863 บาท
ไปไม่ได้อ่ะ
ส่วนลดจาก TikTok 70เหลือแค่793เองนะคะ
เอาต่อเลยพี่เออเน่เน่มาต่อแล้วเฮ้ยเฮ้ยพี่อ้ำต่อ
You turn, you turn, you turn.
อ้าวพี่อ้ำเข้าไป
Wait.
오.
เฮ้ยโอ้ยอะไรวะโอ้ย
กามิน
โอ้โห
แนทตัวอะไร
Sorry.
โดน
Sorry, sorry.
ไม่ต้องมาแกล้งขำเลยไหนดูดิ นิ้วหักไปแล้วเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ยเออทีหลังระวังหน่อย I worry your hand broken
How do you feel? How do you
เออ how do you feel? First time, how do you feel?
Good.
โอเคเข้าใจตรงกันได้
Good. How do you feel? Feel little?
Oh, I don't know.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 
อย่าบอกว่าหาไม่เจอ
หาไม่เจอเพราะว่า I don't know.
아, 그거에 대해서 묻지 마세요.
อย่าถามได้ไหมคะเรื่องนั้นนะ
เออทีหลังเนี่ยอย่าจับอีก
หน้าแดงแล้วนี่
나중에 만지지 말라고
오케이, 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 오케이.
โอเค thank you, thank you
Thank you.
Your hand good, yeah?
Yes, good hand.
Good, good hand.
Many to good hand.
อ่าโอเคโอเค
Yeah.
ไม่น่าเชื่อนะครับ
อ่ะตอนนี้พี่มีของฝากนิดนึงอันนี้เป็น mouth spray ที่บอกว่าทำมาจากสมุนไพรทั้งหมด 16 ชนิดนะครับ ในนี้อัดแน่นไว้แน่นอนมีสมุนไพรก็คือโกฐจุฬาลัมพา แล้วก็มีหมากพลูหมากพลูใครเคยเคี้ยวหมากพลูบ้างนะครับหมากพลูเนี่ยมีประโยชน์มากมายนะครับแต่นี้เราใส่อยู่ในนี้ซึ่งก็ต้องบอกว่าในนี้เรามีราคาที่ลดเยอะมากเลยใช่ไหม
ตอนนี้ในตะกร้าเหลือ 281 บาทค่ะ เพื่อนๆกดในตะกร้าได้เลยนะ
물고기.
물고기
เราจะได้กลิ่นสมุนไพรนะครับ try ไหม try ไหม try ไหมนี่
พี่ปูลองแล้วเพราะว่าแบบรับโทรศัพท์เยอะเสียงแหบเสียงแห้ง
เสียงสองเสียงสาม
60 บาทส่งฟรีครับ เหลือ 220 ครับ
ว้าว
Look at me, look at me.
TikTok ให้คูปองมานะคะตอนนี้
Same.
Yeah,
Same.
same.
เหลือ 220 ครับ
เหลือ 220 บาทนะคะเพื่อน
อย่าลืมบอกกดในตะกร้า
กดในตะกร้า
จ่าย
จ่าย
อ่ะจ่ายตังค์
จ่ายตังค์ด้วยนะคะ
อ่า
ลองสมุนไพรไทย
ตะกร้าซื้อยายานะคะ
ลองสมุนไพรไทย
ลงสมุนไพรไทย
สมุนไพรไทย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
สมุนไพรไทย
Garmin, no Garmin. Gamin.
คาโม
นี่นะครับ มันก็จะฉีดพ่นได้แล้วก็เข้าลึกข้างในด้วย
เข้าตายเบสด้วยครับ
จะบอกว่าถ้าเกิดเราใช้นะครับ ถ้าใครมีแฟนเนี่ยพูดไม่รู้เรื่องเราก็ฉีดอันนี้ได้เลยนะครับก็จะเอาอันนี้ปาใส่เรานะครับ
ครับ
เพราะว่ามันจะทำให้เรานอกจากฉีดทำให้คอเย็นแล้วก็ทำให้ตาเย็นด้วย
ถ้ามันเข้าตาเหรอพี่
ถ้ามันเข้าตาครับ
แฮ่
ๆ วันนี้ mouth spray มีแค่1,000ชุดนะคะเพื่อน
มีแค่1,000อยากให้ลองนะครับ รับรองว่าจะติดใจติดปากแน่นอน
ๆราคาในไลน์นี้เหลือแค่ 220 บาทนะคะเพื่อนๆลองกดตะกร้าดูนะคะ
220 บาท
จากพี่ปูเสียง
220 บาท
เสียงสองเลยค่ะ
รู้จักสมุนไพรไทยไหม สมุนไพร herb
Herb
태국 허브
เพื่อนๆบอกว่าสเปรย์ดีมากๆเลย
นะครับที่สำคัญก็คือมันก็จะเย็นสดชื่นโดยเฉพาะวันนี้เราสามารถพกพาได้อากาศมัน
태국 허
ไม่เป็นใจกับเรานะครับสดชื่น
สดชื่น
สดชื่น fresh
fresh
สดชื่น fresh
yes fresh
fresh
yes
โอ้น้ำมันบักแตงโมโอ้น้ำมันบักแตงโม
โปรตีนด้วยนะคะ1กล่องวันนี้มาลดพิเศษเหลือ793 บาทนะคะ กดในตะกร้าได้เลยนะคะ กดรวมลดก็ได้
เอาเราช่วงเราเต้นคู่กันดีไหมครับเดี๋ยวพี่จะเป็นกรรมการให้
เดี๋ยวผมเป็นกรรมการให้พี่
พี่เป็นกรรมการให้ดีกว่าครับ
ผมเต้นยังไงก็แพ้
Dancing together battle
ยังไงก็แพ้อยู่แล้วผมอ่ะ
You battle
You be boy เดี๋ยว I follow you be boy
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ